สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลครับในข่าวไว ThaiNews นะครับพาไปดูเรื่องราวนี้กันบ้างครับกำลังเป็นที่สนใจนะครับแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะที่ประเทศมาเลเซีย นะครับคุณตาคนหนึ่งนะครับยังคงต้องทำงานหนัก นะครับทำอาชีพที่เดี๋ยวหลายคนฟังแล้วต้องอึ้งนะครับอาชีพนี้เนี่ยไม่เหมาะกับคุณตาจริงๆนะครับและเหตุใดทำไมคุณตายังต้องทำงานหนักแม้ว่าอายุจะมากแล้วก็ตาม กลับกลายเป็นว่ายังต้องดิ้นรนหาเลี้ยงตัวเองอยู่ ก่อนที่ ชาวเน็ตมาเลเซียจะออกมาเปิดเผยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความจริงที่น่าเศร้าใจซ่อนอยู่ เหตุใดเพราะอะไรทำไมคุณตารายนี้เนี่ย ถึงยังต้องทำงานอย่างหนักครับ เนี่ยครับผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับก็ได้มีการเผยแพร่เรื่องราวของคุณตาที่มีอายุ 68 ปี คุณตาทำงานประกอบอาชีพเป็นไรเดอร์คอยส่งของครับ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะอายุมากแล้วนะครับคุณตาคนนี้เนี่ยและไม่ค่อยแข็งแรงด้วย แต่คุณตาก็ไม่เคยยอมแพ้ครับ อีกทั้งยังสามารถส่งอาหารให้ลูกค้าเนี่ยได้ตามระยะเวลาเป๊ะๆเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยคุณตาก็ก่อนที่จะมาเป็นไรเดอร์เนี่ยนะครับคุณตาก็เคยทำอาชีพขับรถบรรทุกมาก่อนด้วย นะครับขณะที่สภาพเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่สู้ดีนะครับทำให้คุณตาคนนี้เนี่ยต้องดิ้นรนครับทำทุกวิถีทางเพื่อจะหาเงินมาดูแลครอบครัวของเขา ซึ่งหลังจากที่เรื่องราวของคุณตาเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็ปรากฏว่ามันกลายเป็นไวรัลในทันที นะครับมีคนเข้ามาชมคลิปเนี่ยกว่า 1,500,000 ครั้ง อีกทั้งนะครับชาวเน็ตเนี่ยยังเข้ามาส่งกำลังใจพร้อมกับคอมเมนต์ชื่นชมคุณตาเป็นจำนวนมากเช่นกัน แต่ชาวเน็ตบางส่วน ก็มีการเริ่มระดมทุนแล้วก็เริ่มเปิดรับบริจาคเพื่อช่วยคุณตารายนี้ด้วยครับ บางคนก็มีการตั้งคำถามตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใด ทำไมคุณตาคนนี้เนี่ยยังต้องมาดิ้นรนนะครับในการหาเงินถึงขนาดนี้ แล้วลูกหลานคุณตาล่ะ ครอบครัวของคุณตาล่ะทำไมถึงปล่อยให้คุณตามาลำบากแบบนี้ นะครับซึ่งมาทำอาชีพไรเดอร์เนี่ยก็ไม่เหมาะกับคุณตาซะเลยนะครับเป็นอาชีพที่คนหนุ่มสาวเขาทำกัน และสำหรับคนที่แข็งแรงแต่คุณตาเนี่ยก็สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก่อนที่ความจริงสุดเศร้าจะถูกเปิดเผยออกมานะครับว่าเหตุใดทำไมคุณตาคนนี้เนี่ยถึงต้องมาทำงานยากเย็นแสนเข็ญลำบากเช่นนี้ คุณตาเนี่ยนะครับ มีลูกชาย2คน คุณตาลูกชาย2คนของคุณตาเนี่ยปรากฏว่าไม่ยอมไปหางานทำครับไม่ยอมทำงาน ทำให้คุณตาเนี่ยต้องกลายมาเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวเพียงคนเดียวเท่านั้น ซึ่งนอกจากจะต้องดูแลครอบครัวแล้วเนี่ย คุณตายังต้องซื้อบุหรี่ให้ลูกชายตัวเองด้วย เป็นไงครับ นี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่มาเลเซียนะครับหาเงิน ไม่พอต้องซื้อบุหรี่ให้ลูกสูบอีกต่างหาก ส่วนลูกสาวของคุณลุงอีกคนนึงเนี่ยแต่งงานไปแล้วครับและคุณลุงเนี่ยบอกว่ามีลูกชาย2คนที่บ้าน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพวกเขาถึงไม่อยากทำงานคุณตาบอกและแน่นอนครับว่าเมื่อความจริงเรื่องนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไป สร้างความไม่พอใจและก็ความโมโหโกรธให้กับชาวเน็ตอย่างมาก บางคนเนี่ยก็เข้ามาต่อว่าแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดกับการไร้ความรับผิดชอบและก็ความเกลียดค้านของลูกชายทั้งสองของคุณตา พร้อมทั้งตั้งคำถามว่าเพราะอะไรทำไมพวกเขาเนี่ยถึงไม่อยากไปหางานทำ และทำไมถึงปล่อยให้พ่อของตัวเองที่สุขภาพไม่แข็งแรงอายุมากออกมาหาเงินเพื่อเลี้ยงดูตนเองแทน นี่ครับ ก็เป็นเรื่องราวที่เศร้าใจหดหู่นะครับ ในวัย 68 ปีเนี่ยต้องอยู่บ้านให้ลูกเลี้ยงแล้ว แต่ปรากฏว่าเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กไม่พอนะครับ เติบโตมายังต้องเลี้ยง ต่อไปอีกลูกชายทั้งคู่ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ชาวเน็ต social มาเลเซียเนี่ยเขากำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่อย่างหนักนะครับ ข่าวไว ThaiNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ